อยู่เกม Free Fire ครับ วันนี้เราจะมาดัน นี่ผมก็อยู่แรงแดง 3 ดาวนะครับ แม่ง โอ้โห ไม่ไปไหนสักทีครับ แต้มวนอยู่ที่เดิมครับ วันนี้ผมจะมาดันนะครับ ก็ไปกันเลย
Watch me go viral.
แต้มแม่งวนอยู่ที่เดิม ไปไหนไม่รู้ครับ <coughs> โอ้ย ไปครับ ลงไปครับ
Dropping like the likes on my social post.
โอ้ย เสียงผมอาจจะสภาพเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับ เป็นไม่รู้กี่วันนะครับ ติดโควิดแล้วมั้งครับ ไอ้เหี้ย ติดโควิด ไอ้สัตว์นั่นแหละ เหมือนจะมีคนลงกับเรากี่คนไม่รู้ สองคนครับ สองคน ไม่สน ผมวิ่งเข้าไปเก็บปืนกันเลยอ่ะ เอาปืนก่อนนะ สวย ได้ปืนนะ ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ผมฆ่ามันให้ตาย อยู่ไหนวะ ผมจะเปิดมันนะ เฮ้ย เจอแล้วครับ อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าครับ โอ้ กำลังชุลมุนกันอยู่นะครับตอนนี้ อื้อหือ มันรู้ตัว มันรู้ตัว มันตั้งไอวอลครับ เหมือนตัวนั้น เฮ้ย มาไหนนะ ครับ จังหวะนั้นไปเลยครับ ตายครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งคิวนะครับ เหมือนจะมีอีกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สวย ปืนหักครับ ปืนนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ของเอามาปล้นให้หมด โดดใกล้ๆ กูเลยอะ เฮ้ย โอ้โห แม่งยิงแรงจังวะไอ้สัตว์ ใครชุบมันวะ เฮ้ย มึงลงมา มึงมีปืนเลย มึงไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
Dropping like the likes on my social post.
สัตว์เอ้ย คนลงมามีปืนเลยไอ้เหี้ย ยิงวืดชิบหายเลยไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ พันตั้งตัวมายิงกูเหี้ย เออ บวกครับ บวก 15 ครับ ไปแล้ว ลงมาแล้ว หอใน
Like the lights on my social
คนเดือดนะครับ ตอนนี้ พีทคนนั้นไม่ค่อยเดือด มันอยู่ไกลนะ ลงไปยิงคนให้ตายครับ แล้วหลังๆ เกมมาเราแคมป์เลย แรงบวกชัวร์ๆ ครับ มันจะมีคนลงกับเรานะ ตี้ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย สวย สวย เดี๋ยวกูสัตว์ หัวแตกครับ หนึ่งคิว หนึ่งคิว พันยาก่อนเด้อ อย่าเพิ่งมาเด้อ พันยาก่อน ตายครับ
Kill.
แม่งจะมายิงกูไอ้เหี้ย มันยังไวไปอีก 10 ปีไอ้น้อง มันยังไวไปอีก 10 ปี มายิงกูไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียงเท้าอ่ะ เดี๋ยว ตายครับ
Triple kill.
ตัวเดิมนี่หว่า ตัวเดิมนี่หว่าไอ้สัตว์ ตัวเดิมนี่หว่าไอ้เหี้ย ตัวเดิมนี่หว่า มาแล้ว อยู่ไหนวะ อ๋อ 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 อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่หน้าผมเลยนะ ทรงนี้อยู่หน้านะ หน้ามันก็บนหลังคาบ้าน ทรงนี้ไหนไม่รู้ อยู่หน้าชัวร์เปล่าวะ เดี๋ยว ผมว่าน่าอยู่บนบ้านชัวร์ ทรงนี้ ผมต้องพยายามฟังเสียงมันนะ เฮ้ย ขึ้นชาร์จเลย มันอยู่บนบ้านมันได้เปรียบครับ ขึ้นชาร์จผมตายแน่ เดี๋ยวผมต้องรอมันลงมาอย่างเดียวนะ รอมันลงมาอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่บนบ้านครับ ตัวเดิมที่ผมฆ่าเมื่อกี้ ตัวเดิมเลยครับ มียิงล่อมัน ยิงล่อมัน ลงมา ลงมา สัตว์ ยิงล่อมัน ยิงล่อ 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 ลงมา ลงมา ไม่มีระเบิดว่ะ มีระเบิดโยนเข้าไปแล้วสัตว์ ลงมาไหม ตรงนั้นมีอีกตัวครับ ไม่ยอมลงมานะ ดูแล้ว ความทนผมขึ้นไปชาร์จ ย่องครับ ครับ สาม สอง หนึ่ง ตายสัตว์ ไอ้เหี้ย ยิงกูเหรอไอ้สัตว์ ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอไอ้สัตว์ เรียบร้อย ปิดทางเดินไปอีกไอ้เหี้ย ขอซื้อเกราะ 3 ดีกว่า เดี๋ยว ต้องเกราะ 3 แล้วเกราะ 4 ไปเลยครับ เกราะ 4 ไปเลยครับ จังหวะนี้ เฮ้ย หัว ตายสัตว์ ตาย มึงไม่มีโอกาสเกิดแล้ว มึงไม่มีโอกาสเกิดแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีโอกาสเกิดแล้วไอ้สัตว์ คิดจะลงมาแก้แค้น ไม่ได้หรอก ปืนคนละระดับกัน สัตว์ เหมือนจะมีอีกตัวครับ ตรงไหนไม่รู้ ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไปแล้ว น่าจะไปแล้วไอ้สัตว์ น่าจะไปนะผมว่า แต่ก็ไม่แน่ ก็ต้องพยายามระวังตัวไว้ ครับ เหมือนจะเจอด้านหน้าครับ หนึ่งตัวครับ หน้ากำลังยิง โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยสัตว์ โปรไอ้เหี้ย โอ้ยิงแรงจังวะไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ออกเจาะเกราะแน่เลยไอ้สัตว์ ยิงเอาไป report report เหี้ย report เลยไอ้สัตว์ โอ้โปร โปร โปร เอา
Like the lights on my social post.
เกิดใหม่เฉย เอา เกิดใหม่ก็ได้โอกาสแล้วเหี้ย ลงเก็บของเหมือนเดิมกูแม่งเลย ต้องการเกราะ 4 พอดี ของเดิมอยู่นี่ ของกูอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะคน ไอ้สัตว์ เมื่อกี้กูตายตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว กูไม่มีปืนเนี่ย เพิ่งมายิงกู ไม่ต้องมาสนใจกู กูไปละ ไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาสนใจกูไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาสนใจกูไอ้สัตว์ ยิงกันนั่นแหละไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาสนใจกู ปืนอยู่หน้าแค่เอื้อม อ๋อ ไอ้สัตว์ เก็บไม่ได้ ด้านบนแน่นอน ไม่ต้องมายิงกู เอ้า ไอ้สัตว์ ยิงทะลุ ไอ้เหี้ยโปร ไอ้เหี้ย ยิงทะลุ ไอ้สัตว์ โอ้ ยิงทะลุ ไอ้เหี้ย รีพอร์ต รีพอร์ต โปร ไอ้เหี้ย ยิงทะลุ นี่ไอ้สัตว์ ยิงทะลุนะครับ โอ้ แย่ว่ะ แย่ว่ะ โอ้ บวก 28 ถือว่าบวกอยู่นะครับนะ ลงแม่งเลยครับ
Dropping like the likes on my social post.
ลงครับตรงนี้ บอลลูนครับ โอ้โห เยอะจริงครับช็อตนี้ ช็อตนี้เยอะจริงครับ กูตายแน่ครับ กูตายแน่ครับ กูไม่รอดครับ ตายครับ กูไม่น่ารอดครับ หัวแตกครับ โอ้ กูตายครับ เรียบร้อย ไอ้เหี้ย ครับ กูไปที่อื่นครับ กูไม่อยู่ครับ กูไปที่อื่นแล้วไอ้สัส ไปที่อื่นนะครับ ไม่อยู่ครับตรงนี้ ไปที่อื่นนะครับ หรือว่าได้ 2 คิว เราอยู่สักประมาณอันดับ 27 28 อะ 19 ให้เราก็แต้มบวกกันนะ ไม่ต้องเอาอะไรมากครับ โอ้ย ลงมาละ สวยลูกซอง เฮ้ย ตายสัตว์
Triple kill.
บอกเลยมึงมีโอกาสเกิดใหม่แล้วไอ้เหี้ย บอกเลยสัตว์ มีโอกาสเกิดใหม่แล้วไอ้เหี้ย ปืนมันคนละชั้นกัน คิดยังไงเอาปืนรูดมาสู้กับลูกซองกูไอ้เหี้ย <coughs> สภาพเสียงเป็นแบบประมาณนี้ครับ เป็นหวัดนะครับ สภาพเสียงแม่ง <coughs> สัตว์หวัดแดกกูไอ้เหี้ย <coughs> สภาพเสียงไอ้สัตว์ ไป สวย เออ ไอ้ดรอป ไอ้ดรอป มันต้องมาฝั่งนี้แน่นอน ดูนะ เดี๋ยวคนดูนะ ดูนะ ไอ้สัตว์ ดูนะ ตายครับ
Quadra kill.
ยิงกูเหรอ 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 ไอ้สัตว์ ยิงกูเหรอ ฮะ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ กระสุนมีแค่นี้ทำเป็นห้าวไอ้เหี้ย สัตว์ แม่ง ทำเป็นห้าวนะคน กระสุนมีแค่นี้ไอ้เหี้ย เออ ตอนนี้แต้มบวกชัวร์ 100% เจอคนครับ ด้านหน้าครับ เหมือนเขากำลังทำอะไรไม่รู้นะ อ๋อ ครับ เรื้อนครับ เรื้อนครับ โดนครับ ช็อตนี้โดนครับ ไปชาร์จครับ ไม่อยู่ ไปชาร์จครับ มันน่ารู้ตัว นี่ เข้าบ้านมาแล้วเหี้ย มันจะเข้าบ้านมาแล้วนะ อันแน่ อันแน่ เอาวะ มันอยู่ตรงไหนครับ ผมไปครับ ไปเรื้อนครับ แล้วผมเรื้อนสำเร็จหรือเปล่า ย่อครับ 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 จอดนะพ่อมึงไงสัตว์ แอบ ตายสัตว์
Dominating.
ลูกกูไอ้เหี้ย เลือดกูไม่ลดเลย นี่กูเจ็บไปเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อีกตัว อีกตัว มาเหอะไอ้สัตว์ อีกตัว แป๊บ ซื้อเกราะแป๊บ มาสัตว์ พร้อมละ อยู่ไหนอีกตัว แหม สัตว์เรื้อนนะเหี้ย โอ้ย รถมึงอะเนี่ย สวยๆ ว่ะเหี้ย ขอไอ้เหี้ย ขอรถแล้วกันนะ ปล้นรถแม่งเลยสัตว์ <coughs> รถมึงเหรอไอ้สัตว์ อ๋อ อ๋อ โอเค ไปครับ โอ้ กูตาย แม่งโปรไอ้สัตว์ แม่งโปรไอ้เหี้ย โอ้ บอกไม่ได้เนาะ จอดโปร รีพอร์ตนะทุกคน ข้อหาหยาบคาย รีพอร์ตไปไอ้เหี้ย